I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.
ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รับชมช่อง YouTube โตเจริญยนต์แล้วก็รับชมทางเพจโรงกลึงโตเจริญยนต์โคราชนะครับ วันนี้เราก็มี งานที่ลูกค้า ให้เรามาทำนะ ตอนแรกเลยก็คือ จะให้เราใส่โลแล้วก็ทำสีดุมเปลี่ยนขอบล้อ พูดง่ายๆก็จะให้เราจัดสภาพใหม่ แต่ว่าลูกค้าก็เปลี่ยนใจ ให้เราจัดเป็นชุดใหญ่ไปเลยนะครับ ก็คือ อย่างตอนแรกงานตัวนี้นะ ที่ให้เราทำก็มี ถอดดุมมาอันนี้เราถอดของเดิมมากลึงเรียบก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็ทำสีดุมไปแล้ว แล้วก็ซื้อโลใส่ให้ใหม่ นะครับ คือตอนแรกก็คิดว่าแต่ลูกค้าจะเอาชุดเล็กแบบว่าให้จัดแบบพอดูได้นะ เราก็เลยเบลลิ่ง นะครับ ฝาครอบดำไปด้วย ให้มันมีความสปอร์ต เป็นเหมือนวัยรุ่นนิดหน่อยนะฮะ เอารถ คุณพ่อมาบิ้วใหม่ นะปั่นพวกจานดิสเบรกหน้าเราก็จัดการให้ไปแล้ว นี่ครับ เป็นเรื่องลาย นะครับเป็นเรื่องตัดตู้ออกตัดให้เหลืออยู่6ก้านนะ ส่วนสีเราก็ทำแล้วก็ไล่เก็บบูทมีเนียม นะครับ ด้านหลังบูทยันดุมเราก็เก็บงานให้ แต่ลูกค้าโทรมาเมื่อกี้ฮะ ลูกค้าบอกว่า ไหนๆก็ทำแล้ว จัดชุดใหญ่ไปเลย ก็คือจะให้เราทำเป็นแบบ ให้เครื่องเนี่ยมันดูสะอาด แล้วก็ให้เก็บสภาพให้มันดูสะอาดแล้วก็สวย ไปในทีเดียวเลยนะครับ นี่สวิงอาร์มเราก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนเป็นอาร์มิเนียมไปให้ครับเนี่ย เปลี่ยนใจ ให้เราเก็บสภาพใหม่ ก็ฝาก เพื่อนๆนะ เดี๋ยวรอดูนะว่า หลังจากที่เราเก็บสภาพใหม่แล้วเนี่ย ให้จำรูปลักษณ์หน้าตาเดิมไว้นะ เดี๋ยวเราเก็บสภาพใหม่ รูปทรงจะออกมาเป็นยังไง น่าขี่ไหมครับ คือเครื่องยนต์นี่เขาก็เอามาให้เราทำก็คือเก็บ แทงเสื้อไปนิดหน่อยแล้ว แล้วก็นี่ครับฝั่งนี้มาดู นะครับผม เราก็ใส่เป็นคาบูเคเหลี่ยมไปให้นะคอลีดเป็นคอลีดสร้างของเรา ก็คือเอามาทำเครื่องพอให้มันขี่สนุกเงี้ยเสื้อผมก็แทงให้ละ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะทำสี powder coat นะครับแล้วก็ยิงทรายเครื่อง แล้วก็อาจจะมี นี่ทำสีดำนะครับพ่นสีโครงให้มันดูเอี่ยมขึ้น แล้วก็เดี๋ยวลายพวกแผงคอเนี่ย แฮนด์เนี่ยลูกค้าอยากได้เป็นแบบอลูมิเนียม เดี๋ยวเราคิดดูก่อนว่าเราจะไปทรงไหนดี นะ สำหรับแฮนด์เนี่ย ลูกค้าอยากได้เป็นอลูมิเนียมไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าถ้าหาไม่ได้ก็ต้องสร้างนะ ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะ สำหรับเจ้าเบลRคันนี้ ว่าหลังจากสภาพเสร็จจะสวยงามประมาณไหน นะ เดี๋ยว ผมจะ ถ้ามีโอกาสนะถ้าถ่ายไว้ทันก็ช่วงจังหวะเก็บรายละเอียด เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะถ่ายเก็บมาให้เพื่อนๆดูแต่ถ้าไม่มี เวลาได้ถ่ายก็อาจจะมารอชมกันตอนเสร็จทีเดียวนะครับ นี่เราก็ ฝากไว้ด้วยครับผมฝากติดตามไว้ด้วยครับผม ครับตอนนี้เราก็ประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอะไหล่หลายๆชิ้นที่เราทำการ ไม่ว่าจะเป็น ฝาครอบจานไฟฝาครอบฝั่งคาร์นะครับมาที่เป็น เราทำสี powder coat แล้วก็ชุดครอบหน้ากาก แล้วก็แผงคอบนเนี่ยครับที่เราทำ Kevlar นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าแล้วก็พวกน็อตนะฮะเราก็สร้างใหม่ นะครับ รูปทรงก็จะออกมาประมาณนี้ครับผมปั๊มดิสหน้าแล้วก็สล็อตให้เป็นลายของแบมโบ้นะครับโช้คหน้าแล้วก็กลึง ส่วนจานดิสหน้าแล้วก็ทำการสล็อตแล้วก็แบริ่งไล่เบานะครับเพื่อให้ดูสวยงาม บูทดุมล้อหน้าล้อหลังเนี่ยเราก็ทำการกลึงใหม่ ส่วนสวิงอาร์มตอนนี้เราใช้สวิงอาร์มของเวฟ 110i นะครับ เป็นการแปลงนะครับ แล้วก็เก็บละเอียดด้วยน็อตเลสแล้วก็กลึงบูทยันเพื่อให้ใส่กับเบลได้นะ ฝาครอบดำเราก็ทำการสล็อตนะครับทำลายไล่เบาเพื่อให้มันดูสปอร์ต special ขึ้นนะครับยางพักเท้าเราก็ เน้นให้เป็นสีน้ำเงินเป็นธีมเข้ากับสติ๊กเกอร์ นะครับ ส่วนชุดตัวถังเราก็ทำการสาดสีใหม่ นะครับเป็นชุดแข้งเครื่องคู่กลางนี่เราก็ยิงใส่น้ำนะครับอุ้มลมแล้วเป็นทำสี powder coat สีดำเช่นเดียวกับฝาครอบ จานไฟแล้วก็ฝาครอบฝั่งคาร์ดนะเราก็ ทำสี powder coat แล้วก็หยอด สีขาวนะครับตัวป้ายยามาฮ่า นะครับที่เหลือก็องค์ประกอบหลักอื่นๆก็จะเป็น น็อตเลสนะครับที่เราไล่เก็บแต่ละจุดนะส่วนคอลีดเราก็เป็นคอลีดสร้างนะเป็นคอลีดสร้างใส่คาบูเคเหลี่ยมนะครับปาก28มิลเสื้อสูบเราก็แยงนิดหน่อยนะไม่ได้ถึงให้ทำให้มีรอบเยอะนะครับเอาไว้ขี่ แต่สนุกติดมือนะครับขี่ใช้งานได้จริงแล้วก็ เปลี่ยนโซ่สเตอร์ใหม่เป็นโซ่สเตอร์เลสนะครับ ฮะ ชุดนี้ก็พร้อมส่งงานนะครับ ส่งมอบให้กับลูกค้าวันนี้เลยเพราะว่าเขา ให้คนส่งมารับละเดี๋ยวเราก็ทำการส่งมอบให้กับลูกค้านะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนะครับโตยเจริญยนต์นะครับทาง YouTube แล้วก็เพจร้านนะครับโรงกลึงโตยเจริญยนต์นะครับเข้ามากดติดตามหรือว่าอยากสนใจอยากซื้ออะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ผมช่างโตยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient.